สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะใช่ไหมวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
น้ำ
วันนี้เราจะเล่นน้ำที่บ่อใหญ่ของเราใช่ไหมครับลูก ไหนหันหน้ามาหาแม่ก่อนดีพร้อมหรือยังครับ โอ้ถ้าพร้อมแล้วก็ ready
ไม่ได้ไม่
go ไปเล
ไม่ได้เลย
ย นี่ตอนนี้จีจี้กำลังล้าง ห่วงยางให้พี่โบอยู่นะน้องๆนู่นมีเจ้าเป็ดด้วยลอยอยู่ทางนู้นเดี๋ยวรอชมตอนที่พี่โบลงเล่นน้ำเลยใช่ไหมครับ
มันจากหลังนี้
โอ้มุดน้ำยังไงนะ แม่บอกว่า เวลาลงน้ำตีขาเราตีขายังไงครับ
อย่าง
ตีขาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวบ๊ายบายพี่ๆก่อนเดี๋ยวโบขอลงน้ำก่อน นะ ไป ตอนนี้พี่โบ ขึ้นห่วงยางของเราไปกับม้ายูนิคอร์นใช่ไหมครับ โกไปเลยนี่ บ่อน้ำที่บ้านสวนของพี่โบนะ เอ้าอุ้ย น้องๆเวลาเล่นน้ำนะคะต้องใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะและก็ต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะอยู่ใกล้ๆ นี่พี่โบใส่ชุดว่ายน้ำที่มันมีชูชีพในตัวเลยนะน้องๆนี่เดี๋ยวแม่จะพาเดินไปดูพี่โบทางด้านนู้นนะคะอ้าวอุ้ยกระโดดเลยเหรอลูกโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ นี่บ่อของเรามีความลึกทั้งหมด3 เมตรเลยนะน้องๆนี่ต้องมีตาอยู่ด้วยนะ พี่โบยังว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นนะน้องๆพี่โบเพิ่งจะ2 ขวบเองเลยต้องให้นั่งอยู่บนห่วงยางแบบนี้ไปก่อนใช่ไหมครับ
ทำได้
พี่โบ
โบจะลงไหมล่ะ
โบลองนั่งกระดานไหม
มาสิลงมาดิ
นี่พี่โบอ๋อพี่โบอยากขี่ม้าหรือเปล่า
อ๋อจะขี่ม้ายูนิคอร์น
ขี่ก่อนอะอยากขี่ม้ายูนิคอร์นอ่ะพี่โบเดินข้ามฝั่งมาเลยครับ
เดินข้ามมาเดินข้ามมา
บุ๊บบุ๊บบุ๊บว้า
นั่งเลยนั่งหลังม้าดินั่งหลังม้าดิ
ว เอาขี่มาหลังม้าเลย
โอเค
ขี่มาหลังม้าเลยบุ๊บพี่โบขี่ม้าแล้วนะน้องๆ อูอยากเอาม้าลงน้ำอยากเอาม้าลงน้ำเหรอครับ
อ๋อเอาม้าลงน้ำเหรอครับ โอเคโอเคมาเดี๋ยวจี้เอาลงให้
อ่ะรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวจีทำให้นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่โบเขาอยากเอาม้าลงไปลอยในน้ำนะคะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวรอดูเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก่อนนะ
ก็
<laughs> พี่โบขี่ม้าในน้ำได้แล้วนะลูกแต่เดี๋ยวน้องๆดูเหมือนว่าม้ามันจะเสียศูนย์ยังไงไม่รู้นะ ขึ้นยังไงอ๋อจะขึ้นห่วงยางเหรอขึ้นห่วงยางเหมือนเดิมเหรอ โอเคอ่ะถ้างั้นขึ้นห่วงยางเหมือนเดิมนะม้ามันรู้สึกจะเสียศูนย์ใช่ไหมลูก <laughs> โอ้ยนี่เราลอยได้นะเพราะว่าชุดว่ายน้ำของพี่โบนะมีชูชีพในตัวเวลาอยู่ในน้ำนะคะพี่โบแม่บอกว่าไงแม่บอกว่าให้ยันน้ำเหมือนน้องคนนั้นใช่ไหม
เราก็ลอยดิ เราก็ลอยนะ เอาม้าไว้บนห่วงยาง ยันเท้ายันเท้า เอาเท้ายันน้ำ
ยันขายังไงนะ
โอ้โหโบเก่งว่ะ
โอ้โห โบเก่งจังเล
โอ้โหมาโบลอยมา
ย โบเก่งจังเล ยนี่น้องๆดูนะ
เดี๋ยวพอขึ้นก็โบก็หัดว่ายน้ำก่อนไง
อู้พี่เป็ดยักษ์ของเราอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคนนี่
เราไป ขึ้นไปนู่นเลย
พี่โบจะขึ้นห่วงยางอันเดิมนะเนี่ยเวลาพี่โบเล่นน้ำที่บ้านของเรานะเราก็จะเล่นกับตาของเขาอย่างนี้เลยนะตลอดเลยไม่ให้อยู่ห่างเลยนะน้องๆนี่
ขึ้นไป ถูที
<laughs> อ้าวพี่โบหัวทิ่มเลยเหรอ
เอาขี่ม้ายูนิคอร์น
หัวทิ่มไปเลย
เอาม้ายูนิคอร์นวางตรงนี้เอาลุกขึ้นก่อน
หัวทิ่มไปเลยนะคะ
เอาลุกขึ้นก่อนเขาจะนั่งบนนี้โอเค
นี่
เอาขี่ยูนิคอร์นเลย
อ้าวตื้อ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 ว้าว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 พี่โบหงายหลังเลย หงายหลังไปเลย นี่ตอนนี้พี่โบกำลัง เกาะกระดานอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลยไปขึ้นห่วงยางเลยเกาะกระดานไปขึ้นห่วงยางเลย
เอาขึ้นไป
เอาขึ้นแล้วพี่โบจะขึ้นได้ไหมนะขึ้นได้ไหมนะฟุบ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 
โอ้โห
โอ้โห เก่งมากพี่โบครับ อ่ะโบนัสบ๊ายบายแม่หน่อยบ๊ายบายทุกคนหน่อยครับพี่โบ
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ เขาจะไปเอาเป็ด
พี่โบจะไปเอาเป็ดแล้วนะน้องๆเดี๋ยวแม่จะพาเดินไปดูพี่โบเอาเป็ดนะคะนี่ ไปแล้วไปแล้วไปเอาเป็ดกันเลยตอนนี้พี่โบกับตาของเขานะคะได้ขี่เป็ดแล้วโบนัส
นู่น
โบนัสขี่เป็ดแล้วเหรอ
เอาหันหน้าเป็ดออกไป
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะน้องๆนี่พี่โบขี่เป็ดแล้ว
ยืนหันไปหาฟัง
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอะพี่โบบอกพี่ๆทุกคนก่อนว่าเดี๋ยวโบขอตัวไปเล่นน้ำกับตาก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เอากดไลค์ก่อน
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้โบนัสด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บว้าว